โอ้ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ดอกไม้สวยมาก ดูดิ สวยมากๆเลยนะคะเขากำลังออกดอก เดี๋ยวกบจะ มันส่งสัญญาณบอกว่ากบจะต้องพาเพื่อนๆออกไปถ่ายดอกไม้ที่อพาร์ตเมนต์เห็นไหมผึ้งเต็มเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่แมลงวันนะคะเป็นผึ้งนะคะ นี่ค่ะไปแล้วเต็มเลยค่ะผึ้งมาตอมคือมันก็ส่งสัญญาณบอกว่านู่นนะคะเต็มเลย แล้วจะมีต้นใหญ่ๆส่งสัญญาณบอกกบว่าเดี๋ยวกบต้องพาเพื่อนออกไปมาเดินนะคะที่อพาร์ตเมนต์ของกบนะคะที่กบเช่าอยู่นะต้องแบบ เยอะมากแน่นอนเพราะว่าแค่ต้นนี้มันยังออกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋า มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ กบก็ไม่มีอะไรมาทักทายเพื่อนๆพาเพื่อนๆมากินเฝอนะคะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านเดิม พอดีกบมาตลาดนะแล้ว ก็เลยจะมาจ่ายตลาดแล้วก็แวะมากินข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้าน เดิม ร้านเดิม ร้านเดิมนะคะคนเยอะมาก คนในร้านเยอะมากเลยนะเพื่อนๆจ๋ากบก็สั่งก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฝอนั่นเองก็เหมือนเดิมให้อันนี้มา สองเซตนี่มาค่ะมาแล้วนะคะกบสั่งแบบไม่ กบไม่ได้สั่งชามใหญ่สั่งชามเล็กนะคะ เพราะว่าเรากินไม่หมดอยู่ดี สามีบอกว่าเอาช้อนอะไรหรือเปล่าเอากินยังไงเอาไม่เอาตะเกียบมาให้เมียอีก ไหนชิมหน่อย น้ำซุปเขาเนี่ยอร่อยจริงๆนะไม่รู้เขาใส่อะไร <laughs> เรานั่งฝั่งเดียวกันด้วยนะ ใส่มะนาวหน่อย พันละวันนะ นั่งด้วยกันก็พันละวันใส่พริกเยอะๆโอ้ อ่ะใส่ไหม โอเคกินกันเลยพวกเรา ถ้วยมันเล็กไปหน่อยเวลาปรุงน้ำมันก็จะไหลออกมา เนื้อเป็นแผ่นๆเลยนะเพื่อนจ๋า นี่ อร่อยแน่นอน ลูกค้าเยอะมากเนาะที่รัก มีผ้าคีริ้วให้ด้วยนะนี่ผ้าคีริ้ว
ร้านไม่ค่อยดังร้านปิดไม่ค่อย
ขนาดร้านไม่ค่อยดังนะ ลูกค้าเยอะมาก แน่นเลยอะ ลูกค้าแน่นเลยนะ สวยมาก
โอ้เลยบอก
มาเพื่อนๆจ๋ามากินด้วยกันนะกบ ดูดิ โอ้ ชามนี้เท่าไหร่ 15 เหรียญใช่ไหม ใช่ไหมที่รัก
คิดว่าเออเล็กมาก
ประมาณ15 เหรียญ 450
คิดภาษา
ไม่
เสียงจากอาจารย์มั้ย
กินเลยคำใหญ่ๆเลยค่ะ กบหมดแล้วนะคะ สามีบอกโอ้หมดเลย มาดูของสามีกบ <laughs> คนกินเร็วก็คือกบนะคะ วันนี้กินแบบหมด ไม่หมดเหลือลูกชิ้นหนึ่งชิ้น แล้วก็เนื้อหนึ่งชิ้น เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเยอะมากเพื่อนๆ มาซื้อ bubble อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า Tiger Sugar
Okay, here you are. Should be ready soon for you, okay? Thank you so much.
นะทำไมต้องขยำเนาะสามีกบ ที่รักสั่งอะไรกาแฟเหมือนเดิม ที่รักสั่งกาแฟเหมือนเดิมในซีวันนี่ที่รักสั่งกาแฟ สามีกบสั่งกาแฟกบสั่งอันนี้ กลับมาสั่งรสชาติเดิม สามีกบสั่งอันนี้599กบสั่งอันนี้579 นี่ค่ะได้มาแล้วเนาะ ที่เราถือให้ไหนของที่รักกันไหนของหนูเอาธรรมดานี่ของหนูเอาถูกต้องแล้วเนี่ยของหนู
ดูสินี่จุดแสงแตก
ของสามี C1 ของสามีเป็นกาแฟนะคะเพื่อนจ๋ามาถึงบ้านแล้วนะคะกบก็ แวะไปร้านขนมนะคะ85 85 <laughs> ได้ทาร์ตไข่มา4ชิ้นค่ะทุกคน แล้วก็นี่ กบอยากกินเค้กจริงๆตั้งใจจะไปซื้อเค้กนะคะก็เลยแวะซื้อทาร์ตไข่มาด้วยเลยมาแกะกัน แกะยังไงอะที่ ชูกล่องเขาน่ารักมากเลย ดูกล่องเขาดิ ดูกล่องเค้กของเขาสิคะทุกคนแบบน่ารักมากเลยนะ ชุบอู้ ถ้ามันพังเพราะโทษสามีกบอู้เขาทำน่ารักมากเลยดูชุบ ชุบนี้ค่ะ กบไปซื้อเค้กมานะคะได้เค้กมา2ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ครีม เนาะสตรอเบอรี่ครีม อ๋อ I don't know สตรอเบอรี่อะไรสักอย่างแต่รู้แต่ว่าอันนี้ mango cream อันนี้ก็คือชื่อของมันก็คือ mango cream นะคะหนูว่าสตรอเบอรี่ครีมแบบเมื่อกี้นี่น่ากินมาก เพื่อนๆจ๋า ไปซื้อมา2ชิ้น แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้กบพาเพื่อนไปซื้อชาไข่มุกเนาะกบชอบมากเลยชาไข่มุกอันเนี้ยดูดิมันอร่อยจริงนะทุกคน มันอร่อยจริงอร่อยอร่อยจริงๆจริงๆจังๆ อร่อยจริงอันนี้ของสามีกบ ยังไม่ดื่มเลย ชุบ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  โอ้
Plastic wrap it.
เนี่ย เสียดายครีมมากเลยอะทุกคน ที่อยู่ในพลาสติก ที่สามีกบจานมันเล็กใส่ได้แค่ชิ้นเดียวนะจานนี้ กบจะชิม แต่กบคิดว่ารสชาติเหมือนกันเลย อู้ น่ากินมาก อร่อย ถ้าสามีชิม
พอแล้วอยากอ้วน
ไม่ว่าอุ้ยเห็นไหม ท้องไข่ร้อง อร่อยดี อร่อยที่เรา ขยับไปได้ไหม หนูบอกให้ที่เราจานใหญ่กว่านี้สามีกบก็เอาจานมาอันเดียว
ผมไม่อยากล้างจาน
ใครกันแน่ที่ล้างจาน คุณแค่หยุดแค่วันเดียวคุณล้างจานแค่วันเดียวนะคุณอำนาจ ไหนอะที่รักจ๋า ก็ดูสิมันยากลำบากแค่ไหนถ้ามันอยู่ด้วยกันที่รัก
เก็บไว้นะเสียดายนะหาจัดการเอง
<laughs> เสียดายจริงๆเลย เห็นไหมที่รักมันยากลำบากไหมล่ะ กิน อันนี้ mango มา ทำไม mango อร่อยกว่า ป้อนสามีหน่อย
ไม่พอแล้วไม่เอาไม่เอา
อร่อยไหม มาค่ะ อร่อยจริง ชิ้นเท่าไหร่เนาะที่รัก
นะมี mango จริงๆไหม ไม่มีเนาะน่าจะมีเนาะ
ไม่มีมั้งไม่รู้อ่ะ
สตรอเบอรี่จริงๆแต่ mango
อร่อยเพื่อนๆจ๋า โอเคกบไปแล้วแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ
What's this thing? The red one. แดงๆ What's this?
เชลไม่ใช่ แบบูเบ
Red berry.
red berry yeah red berry อันนี้ red berry
อ๋อ
อันนี้ strawberry
มันขาวๆเหรอ
ขอชิมครีมหน่อย
อ๋อ
ครีม หนูชอบครีมมากเป็นอันดับ แต่สามีก็ไม่ค่อยชอบ กบชอบ
หวาน
อือฮึ โอเค ไปแล้วค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะ